ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับท่าปักธงตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนรอคอยนะครับน้องๆวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือสิ้นสุดกับการรอคอยสักทีนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะมีการประกาศมาแล้วนะครับเนาะว่าท่าปักธงตัวใหม่นะครับจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเนาะสามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าวันนี้พี่จะมารีวิวเลยนะครับเนาะกับท่าปักธงตัวใหม่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าปักธงแคนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะรับได้ฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องมีขั้นตอนการรับด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีไม่ใช่สายเติมหรือว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะขอพี่มากนะครับว่าอยากให้พี่แจกเพชรอยากให้พี่แจกตัวละครนะครับน้องๆก็คือเอาง่ายๆแล้วกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทนะครับเนาะหรือว่าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 510 เพชรนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของตัวละครเอ็กลองอีก1ตัวนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึงนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะสามารถรับได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าปักธงนะครับได้อัปเดตเข้ามาในเกมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับเนาะเป็นวันแรกเลยที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ S1 นะครับวงน้องพี่ก็เลยแบบว่ามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ S1 แล้วนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกอย่างอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ S1 นะครับเนาะมีโอกาสเข้าเซิร์ฟหลักนะครับวงน้องก็คือ 99% เลยนะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับวงน้องมีโอกาสเข้าเซิร์ฟหลักแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ในเซิร์ฟ S1 แล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องจะเป็นกิจกรรมด้านขวาบนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะทำภารกิจด้านขวาบนนะครับวงน้องเราก็ออกมารับตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือเป็นเดือน2นะครับวงน้องก็คือเดือนถัดไปเลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะเราก็ถ้าถามว่าสามารถรับได้ยังไงนะครับวงน้องก็คือท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะจะเป็นการแข่งแค่นะครับวงน้องก็เป็น 8v8 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่ชนะนะครับวงน้องจะมีสิทธิ์รับได้เท่านั้นนะครับแล้วสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็ยังพอมีเวลาที่จะฝึกฝีมืออยู่นะครับเนาะเพื่อเตรียมแข่งนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องก็ เตรียมดีๆนะครับวงน้องก็คือเตรียมรับมือดีๆนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องแล้วก็เป็นการแข่งแค่นะครับเนาะแล้วก็การแข่งแข่งครั้งนี้นะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะจะเดือดมากๆเลยนะครับวงน้องเพราะว่าเป็นปีแรกนะครับเนาะที่มีท่าปักธงมาแจกให้แบบนี้นะครับวงน้องก็คือทีมไหนชนะนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องก็และเกือบเท่าท่าปักธงที่แบบว่าเติมเอานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของเดือนถัดไปนะครับวงน้องมีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะว่าจะเอาเข้ามาแจกนะครับเนาะมีโอกาสได้ทุกคนแน่นอนนะครับกับท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากลองแอคท่าปักธงนะครับวงน้องก็คือใครที่สามารถเข้าเซิร์ฟ S1 ได้นะครับเนาะวันนี้ก็สามารถรับได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้เอาเข้ามาแจกในเซิร์ฟ S1 แล้วนะครับเนาะให้แบบว่าลองเล่นก่อนนะครับวงน้องแล้วก็วันที่อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟจริงนะครับเนาะก็เป็นเดือนหน้าหรือว่าเดือนถัดไปนี่นะครับเนาะกับท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องวันนี้นะครับพี่มาบอกข่าวสารใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะว่าจะได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ามันฝึกตัวเองนะครับวงน้องเราก็ลงไปแข่งนะครับเนาะเพราะว่าถ้าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องก็คืออาจจะไม่ได้แรงมากนะครับเนาะก็คืออาจจะมีการยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็ฝึกตัวเองให้เยอะนะครับวงน้องเพราะว่าถ้าปักธงตัวนี้นะครับเนาะก่อนจะได้มานะครับวงน้องต้องมีการแข่งขันนะครับน้องต้องมีการแข่งแค่นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่ถามมาเรื่องท่าปักธงนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้นะครับน้องไหนๆก็มารายงานกิจกรรมแล้วนะครับวงน้องก็คือพี่ขอรายงานกิจกรรมซุดอีโวหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่ามีน้องหลายคนนะครับน้องก็ถามมาเหมือนกันนะครับว่าซุดอีโวตัวต่อไปจะสวยแค่ไหนนะครับวงน้องก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของซุดต่อไปนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะเราก็เอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะเราก็ซุดอีโวตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นซุดแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่าผู้หญิงนะครับสามารถใส่ได้นะครับเนาะเราก็ผู้ชายก็สามารถใส่ได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับวงน้องก็คือเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเนาะทุกชุดนะครับวงน้องจะแยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าสะสมชุด EVO นะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็เหมาะมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับก็สวยมากจริงๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะผู้ชายก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับเนาะกับชุด EVO ตัวนี้นะครับก็ถือว่าจะมีสีให้เราเลือกนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของสีส้มนะครับเนาะสีม่วงตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็มีสีฟ้านะครับเนาะแล้วก็มีสีแดงนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือแถมหน้ามาให้เรานะครับเนาะแถมชุดมาให้เราแบบนี้นะครับวงน้องแล้วก็เอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับเนาะจะแตกต่างออกไปทั้ง4ชุดเลยนะครับวงน้องจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดสีฟ้านะครับที่แบบว่า อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็มีทางด้านของส่วนตัวนะครับเนาะรองเท้ากางเกงนะครับวงน้องเราก็มีหน้ากากแล้วก็มีทรงผมนั่นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้นะครับจะเป็นทางด้านของชุดอีโวตัวต่อไปนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยจริงๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะไซส์แค่1พินเขียวเท่านั้นนะครับวงน้องที่จะได้ชุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือสุ่มได้พินเขียวอันเดียวนะครับวงน้องก็สามารถแลกชุดนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่มองว่ามันโคตรเท่เลยนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสีดำนะครับวงน้องออกแนวสีแดงนิดนึงนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยกับชุด EVO ตัวต่อไปนี่เองนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าชุด EVO ตัวต่อไปนะครับก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ Lucky Royale นะครับเนาะก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้บ้างนะครับเนาะว่าจะสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่มารีวิวคลิปนี้ให้เลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับเนาะกับชุด Lucky Royale นั่นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุด EVO แล้วนะครับเนาะเราไปดูทางด้านของชุด Lucky Royale เลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือในเร็วๆนี้นะครับน้องจะมีทางด้านของชุด Lucky Royale นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดผู้ชายตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กับชุดผู้หญิงนะครับวงน้องตอนนี้ชุดผู้หญิงได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มได้เลยนะครับวงน้องเราก็ชุดถัดไปนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของชุดผู้ชายตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นตัวละครผู้ชายนะครับวงน้องไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าชุดตัวนี้เอฟเฟกต์จะหนักจะเต็มนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนด้วยนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่สนใจอยากได้ชุดแบบนี้นะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับวงน้องอีกประมาณวัน2วันนะครับเนาะก็น่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็อัปเดตเข้ามาแค่นี้ยังไม่พอนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับวงน้องเราก็ไม่รวมถึง AW ด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาอีกวัน 2 วันข้างหน้านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับหลายๆคนนะครับเนาะชอบเอาไปดึงหัวในโหมด 4 vs 4นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่านิ่งมากๆนะครับวงน้องกับปืนตัวนี้นะครับเนาะเราก็เก็บเสียงด้วยนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับวงน้องจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะไม่ต่างอะไรกับปืน up level เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารายงานท่าปักธงให้ดูแล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงนะครับวงน้องก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับเนาะท่าปักธงกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็น FC คนใหม่เข้ามาแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามนะครับวงน้องก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องเพราะว่าใกล้จะครบ 200,000 sub แล้วนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย